Channel นะฮะแล้วก็อยู่เกม Minecraft นะฮะมาอยู่กับเกม Bed War นะฮะ Minecraft ไม่ได้เกม Bed War ก็มาอยู่กับคุณลีโอนะฮะลีโอทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ครับครับลีคุง Channel เออได้ยินอยู่
ฮัลโหล
พูดใหม่ดิ พูดใหม่ดิ
ฮัลโหล อะไรอ่ะ
ได้ยินอยู่
ก็ก็ได้ยินไง เอ้าเดี๋ยวทำไมมีคนเลือกสีแดงได้
เอ้าทำ เอ้า มาสองสองไม่ใช่เหรอวะ เอ้าแล้วกูยังไม่เลือกสีแดง กูว่าเลือกสีแดงแล้วนะ
แล้วทำไมไม่มีสีน้ำเงินอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่มีสีน้ำเงินนี่มีสักคนอ่ะ
สีน้ำเงินมันไม่
อ๋อมันเป็นแบบรวมมั้ง
เออเออ
น่าจะเป็นแบบรวมมาแหละ
เออ
ไม่มีใครเข้าสองคูณสองกับเราเลย ไปไปแม็ไปสีน้ำเงินดีกว่ากูชอบสีน้ำเงิน
โอเคสีน้ำเงินก็ได้อะ โอเคสีน้ำเงินละ เชื่อเหอะเชื่อเหอะ
อ่ะเปิดเฮียกูยังไม่ได้เปิดตัว ยังไม่ได้เปิดรายการเลย
นั่น นั่นไงไอ้นั่นก็ย้ายมากับเราแล้วอะฮะริโอ
อ๋อ มัน มัน มันน่าจะอยู่คนละแม็กนั่นแหละ
ฮะ
เอาไปเป็นล็อบบี้รวม เห็นไหมอ่ะมีตั้งเยอะตั้งแยะ
เออ
งั้น งั้น งั้นเอาใครทักกาลินามา
ทักเกอรีน่าอะไรล่ะ เอ้ยริโอมาถ่ายรูปหน่อยกูอยากทำทำปกคลิป หรือว่าไปถ่ายใน map เลย
ถ่ายในแมป
ถ่ายใน map ก็ได้อะทำปกคลิปนะฮะ เออสำหรับใครที่ได้ยินเสียงคุณริโอแล้วก็ตบมือครับ
เฮ้ย
เอ้ได้ยินเสียงแล้ว
ยังไม่ได้เปิดรายการเลย
ฮะเออยังไม่เปิดรายการหรือหรือเปิดแล้ว
ยังไม่ได้เปิดรายการ เปิดช่างเถอะ
โอเคนะ
ไม่กูยังไม่ได้เปิด
โอเคต้องขอสวัสดีกันด้วยนะ คุณกำลังรับชมที
เอ้ยไม่ต้อง
ดี ไอ Demon Gamer Channel นะ เราก็อยู่เกม Minecraft นะ ตอนนี้เราก็มา
กูยังไม่ได้เปิด
มาอยู่กับลีลีคุงนะฮะอัพเปิด มึงก็ถ่ายดิ เออ ถ่ายดิ
เออเดี๋ยวเราก็ถ่ายกัน
เร็วๆ อีกหกสิบวินาทีอะมึงก็เริ่มแล้ว
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะผมนะฮะลีคุง Channel วันนี้อยู่เกม เกมอะไรวะอ๋อเกมใหม่
เกม
เกม Minecraft นะครับนะ
เกม Minecraft นะครับกับเกม Minecraft
ก็อยู่ในเป็นเว็บ Lucky Bed War
เบสบอลให้เฉยลัก
อะไรสักอย่างนี่แหละ
lucky เราไม่ได้เข้าไง
มี Lucky
ไม่มี lucky
ไม่มี Lucky มี
ไม่ ไม่มี
มี
โอเคนะผม
บอกมีก็ต้องมีสิ
โอเคครับ ครับครับครับ มีก็มีอ่ะ อุ้ยทำไมเสียง
ก็วันนี้เราก็อยู่กับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ที ดี ไอ Diamond ซาซา
เสีย เสียเงินเยอะจังเลยวะ
เฮ้ยมัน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 อยู่คนละแมปกับเรา
โอ้ยกดกด เอฟ ห้า ดู เอฟ ห้า
เชื่อสิ
เอฟ ห้า เอฟ ห้า
เอฟ ห้า กดทำไมอ่ะ
เออหวัดดีหวัดดีโยโจโจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยมีคนมามองด้วยวะ
เดี๋ยวเฮ้ยเหลืออีกสิบวิ
สิบวิเก้าแปดเจ็ด
ใกล้เริ่มแล้ว
หก
เราจะเผชิญเผชิญ
ห้า สี่
เผชิญหน้าในศึก
สาม
เว็บ
สอง
สงครามเดียง
หนึ่งครับ โอเค start Bed War นะครับ
โอ้มเกิดการเป็นโกโก้ครัน
โกโก้ครันอะไรล่ะ โอ้นี่ไง Bed War อ้าว
ฟอดฟอดฟอดเก็บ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 
มันมี lucky ด้วยเหรอ
อ้าว ทำไมกูไม่ได้ทอง
เออมันมีลัก
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้
มันมี lucky ด้วยครับ
เอากูบอกว่ามันมีแบบสองคูณสองระวังให้ดีรีบตอบบล็อกเร็ว
ต่อว่าเคียอะไรกูยังไม่ได้อะไรเลย
เร็ว
กูมีอิฐก้อนเดียวไอ้
ทำไมทองเนี่ยทองเนี่ยเก็บมาดิเอาทำไมเก็บทองเลย
เก็บทองไม่ได้
เอ้า
ชิบหายแล้วเก็บทองไม่ได้ครับผม
หายแล้ว
แล้วเตียงเราอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ไปเอาไปเอา lucky ball เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ lucky ball เอา lucky block
เฮ้ยทองไม่มีครับ
เออได้ทองแล้วได้ทองแล้ว
โอเคได้ทอง
เร็ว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 รีบต่อรีบต่อ
โอเคผมได้ยา healing กับบล็อกสองบล็อกครับไอ้เหี้ยกูเข้าไปไม่ได้
ตอนนี้ก็
ให้ตายเลยครับ
ไม่
ตูดจริงๆครับ
ไม่รู้อะตอนนี้เดี๋ยวขอขอต่อบล็อกไปก่อนแล้วกัน
ไปไปต่อไปเลยครับ
เนาะ
ตูดเลยครับ มันเอาลัก เรียวเรียวแล้วเอาเอาบล็อกอีกบล็อกอีกอะ
ไม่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 ไปไปไป
นี่นี่ อยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไปจัดการเรื่องเกี่ยวกับเตียงเลย
โอเคโอเคทำทำการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเตียงนะครับ
ใช่แล้วถุย
โอ้โหผมจำไม่ได้อ๋อได้ทองแล้วได้ทองแล้วโอเค
<laughs>
เอ่อทำการแลก
โอเค
แป๊บหนึ่งนะ แลกเสื้อ
มาถึงตรงกลางแล้วไม่รู้เราจะไปตรงกลางทำไมเนี่ยอ๋อไปจัดการกับพวกศัตรูเฮ้ยมันยังไม่มาตรงกลางเลย
เฮ้ยเรียวบ้านคุณเสียงโคตรดังเลยครับคุณเรียวครับ
เออใช่ แม่งกวาดคลิปอยู่เนี่ย ใช่ไหม
<laughs> นะฮะ
เฮ้ยเหี้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์มาดิมึงมาบวกเหรอมึงบวกเหรอ
มา บวกบวกบวกครับบวกบวกเดี๋ยวผมขอ
มาดิ มาดิมาดิเออมาดิมาดิไอ้สัตว์มาดิ
มึงบ่นอะไรครับผม
มามึงรู้ไหมกูเป็นใครเนี่ยฮะมาดิโอ้ยเชี่ยแม่งบวกว่ะเนี่ยไอ้บวกไอ้สัตว์บวกเหรอ
บ่นหาแม่คุณเหรอครับผม บ่นทำไมครับเนี่ย
ช่างแม่งไม่ไปกลางละ ไม่ไปกลางแล้วกู
มึงจะบ่นทำไมนักหนาวะเนี่ย โอเคผมได้ยา
ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ครับว่าผมได้ยินเสียงของ
แหวะ มึงแย่งหาพ่อเหรอ
ของของฟอร์ดหรือไม่
thank you
เอ๊ะหายเลย
<laughs> อ่าเอาคืนไปคืนไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นแค่ pickaxe กากๆเฉยๆครับ lucky pickaxe นะ
จากครัน
What the fuck เฮ้ยริโอดูนี่
เดี๋ยว
หันมาดูนี่ กูวางอิฐอันเดียวมันไปเป็นแถวเลย
ผมเลยจะเป็นเดียว
เอ้ยคอยคอยดูคอยคอยดูใหม่ริโอริโอหันหน้ามาดู หันหน้ามาดูนะ
นะฮะ
อ้าวเฮ้ยไม่ได้
เอาวางไม่ได้
อีกอีกห้าวิอีกห้าวิไอ้มันบอกว่าห้าวิ โอเค
โอ้ใครทักกะดีหน้ามา
มึงดู
โอ
มึงดูซะก่อน
้
<laughs> มึงดูซะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เล่นดีๆไหมหนอ
มึงดูซะก่อนแล้วผม
มาเดี๋ยวกูเก็บ lucky block เองไม่ต้องเฮ้
อะไรครับอะไรครับ
เก็บ lucky block เอง
เราเราเราเล่นเป็นทีมเวิร์กไหมครับ ไม่ตายครับ เราไม่ไม่ทีมเวิร์กเลย
เฮ้ยวางวางแบบนี้ไปเรื่อยๆวางแบบนี้ไปเรื่อยๆแม่ง แม่งโหดดี
ยังไงครับ
เราได้ทีมเวิร์กไหมเนี่ยเราไม่ใช่ทีมเวิร์กใช่ไหม
เราต้องใช้ทีมเวิร์กดีครับผม เราไม่ทีมเวิร์กไม่ได้ครับเราอยู่ไม่รอดนะครับผม
ได้เลยได้ยา speed โอเคได้ดาบละยับ
โอเค รอครับผม มีคนมายังครับผม ยังไม่มีนะครับ
ไม่รู้อ่ะตอนแรกมันจะมา กูเลยหนีมาก่อนเลย
เออโอเค ผมมีธนูละอ่ะขออันหนึ่ง
หายเลยเอาไป
เอาไปเลยครับเอาไปเลยเอาเลย flint and steel เอ
เกมเหี้ยอะไร
อ ได้ hunger ครับ ผมได้ hunger มาไอ้บ้า
มันก็เกมมาเหรอที่เป็น
hunger Hunger Game ทุยนะครับ เป็นติด hunger ครับสถานะหิวไวนะฮะ
เอาที่มา
โอเค
โอเคแรกมาสองบล็อกนะ
ไปครับไปตรงกลางกันครับ ไปปะ เตียงเราก็คุม
เดี๋ยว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 
เตียงเราคุ้มกันหมดแล้วนะ
ห้ามห้ามเก็บของที่ไม่เป็นประโยชน์ใส่ในกล่องหีบ Ender นะ
โอเค โอเคนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำการเคลียร์พวกนี้ก่อน เออเสียงอะไรครับเสียงดังอย่างไรบ้านคุณเนี่ยทำอะไรบ้างเนี่ย
เอาแคนทุย
เขาเขาเขาเป็นทำเกี่ยวกับอะไรครับผมโอ้ยผมเก็บขวดยาใครวะ
ขวดยาที่ไม่มีเฮียอะไรเลย
ไอ้บ้าเออ มีมีอิฐไหมฮะเนี่ยผมจะขอสร้างป้อมของของผมก่อนนะ
มีโคตรเยอะเลย แต่ไม่ให้
เดี๋ยวผมขอสร้างป้อมก่อนนะฮะ สร้าง
ไอ้สวดเลยตก
<laughs> คุณลีโอตก ไอ้บ้าเอ้ยตกไปได้ไงวะ
ระวังข้างบนให้ดีๆเลยนะเฮ้ยรู้แล้ว
เดี๋ยวผม
เมื่อวานเรารอบเราโดนรอบโจมตีจากเอ้าพอหีบมันนึกว่าหีบมันเดือหาย
เมื่อวานเราต้องเราต้องจัดการจากจากทางที่สูงนะครับ
ใช่
ครั้งนี้เราก็ต้องไปที่สูงเลยนะครับ
โอเคโอเคหีบมันเดือ
โอเคครับ
ก็ขอบล็อกอีกครับอันนึง
เราต้องจัดการจากที่สูงนะครับผม
หาเอ้ยทำไมทองมันไม่มาสักทีวะ ไม่เกิดจะมาได้ ต้องหกสิบสี่อัน ช่วงนั้นนะครับนะ
โอเค
อ๋อรู้แล้วจะทำยังไง
ทำไงครับผม
จะทำ ทำไงเหรอ
อุ้ยเกือบตกครับผม ไอ้บ้าเอ้ย
ตกไม่เป็นไรหรอก
เกือบตก
เฮ้ยสูงกว่านั้นสูงแบบสูงโคตรพ่อโคตรแม่เลย
เฮ้ยแล้วผมผมต้องทำเป็นขั้นบันไดครับผมถึงจะขึ้นมาได้นะฮะ
ใช่สูงแบบโคตรพ่อโคตรแม่เลย
อย่างเอาอย่างนั้นแหละ
ถามมันนะแต่แต่อย่าเพิ่งไปถามมันอย่าเพิ่งบุกอย่าเพิ่งบุกตอนนี้
ยังไม่บุกใช่ไหมฮะ
ยังไม่มามันยังไม่มามันยังไม่มา
เอาชิบหายแล้วบล็อกผมหมดครับผม
ตอนนี้มันน่าจะคุมเตียงอยู่
ครับเขาเขา
เอาเอาหีบเบนเดอร์คุมเตียงอ่ะมันมันค่อยทุบยาก
โอเคครับ ลีโอมึงคุณคุณมึงก็ไปคุมเลยเดี๋ยวครับ เรามายุ่งอะไรกับกูครับผม
มึงอะคุม
เอ้า
กูคุม
ทำไมพูดพูดจาปากหมาอย่างเงี้ยครับผม
เอามันมาแล้ว
แวะมาแล้วเหรอ ผมมีธนู
มันจะมา
ผมมีธนู
มันจะมาแล้ว
คุณลีโอครับมันต่อตัวไปอีกทางหนึ่งครับ
ฮะ
มันมันต่อตัวไปทางข้างล่างข้างล่างไกลๆนู่นน่ะ ผมเห็นมันอยู่อ่ะ
ยังไงอ่ะ
มันต่อตัวอยู่ข้างล่างไกลๆเดี๋ยวคุณคุณจบคลิปนี้เดี๋ยวผมคุณไปดูนะฮะ มันต่อตัวอยู่ไกลๆนู่นนะฮะ
ยังไงวะ
มันไปอีกฝั่งนึงอ่ะฝั่งฝั่งคนละคนละทางกับผมแต่อยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้ยโอ้ยยิงทีนี่
เข้าใจไหม เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เกือบตายหาเลยยี่ผม
เข้าใจไหมริโอ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันมันอยู่คนละทางกับผมแต่มันตอบไปข้างล่างครับ
เข้าใจแล้ว เอาธนูคุ้มกันให้ด้วยนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวไล่เก็บ lucky block ก่อน โอเคมีเยอะพอละ
ผมเห็นตัวมันอย่างชัดเจนแล้วครับ
มันต่อไปทำไมทางนู้นนะ
อะไรครับ
ไม่เข้าใจ มันต่อไปทำไมทางนู้นนะ
คุณคุณไปดูอีกฝั่ง
โอ้ยเชี่ย
โอ้ยมีคนกำลังจะมาครับ โอ้ยชิบหายแล้วครับเขาจะยิงธนูใส่ผมแล้วครับ
คุ้มกัน ไม่มีเกาะ ไม่กูไม่มีเกาะ
ไม่มีเกาะทำไมคุณไม่แลกล่ะครับไอ้บ้าเอ้ย ไม่แลกชุดเกาะมาแล้วครับผมเป็นอะไรที่บัดซบมากเลย
โอเคได้ธนู
โอ้ยไอ้บ้าตก
อะไรอ่ะไม่ได้โอ้ ตกใจหมดเลยอ่ะเอ้ย
อะไรครับ
โอเคตอนนี้เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงกลางแล้วครับคุณลีโอครับลีโอมันอยู่ตรงกลางครับผม
เดี๋ยวช่างมันช่างมันให้มันอยู่ตรงกลางอย่าให้มันมาอย่าให้มันมานะฮะอย่าให้มันมาเราคุมกันไว้ เดี๋ยวขอเปิด lucky block ก่อนโอ้ย นี่ได้บล็อกมาอย่างเดียว ไม่รู้จะเอาบล็อกมาทำไมเนี่ยแม่งบล็อกเหลือเฟือนะ ถ้าอยากก็ขออภัยด้วยนะครับนะผมก็เป็นคนอยากอย่างเงี้ยแหละ
โอเคมันมันดังชิบหายเลยนะตอนนี้
ใช่ไม่เป่าแคนนะพี่อะไรไม่รู้โอ้ชุยไม่ใช่นะไม่ควรไปว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เฮ้ย
เย้ได้โอ้ยติดสถานะ อะไรวะ
สถานะอะไรครับ
อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ได้ดาบมาแล้วเยี่ยม ธนูเยี่ยม ชุดเกราะ เยี่ยม
What the fuck
แต่ไม่ได้เสื้อ อย่าหิวอ่ะ ไม่เราเราเดี๋ยวเราจะแลกเป็น ไอ้นั่นเลยแล้วกันไอ้นั่น จะแลกเป็นเขาเรียกว่าไงวะ ไอ้เขาเรียกว่าไงวะ แอปเปิลทองเออ แดกแก๊บไปกินแก๊บ
คุณเลียวครับคุณ ได้อันนี้ยังครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปสักห้าลูก
เฮ้ยคุณลีโอครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วลีโอ
เอา
เช็ดแค่มันมาแล้ว
ยังไม่ได้ฟื้นเอ้ยเร็วๆบวกมันก่อนเลือดเหลือ
บอกเชี่ยอะไรธนูกู โคตรกากอะ
เลือดเลือดเหลือครึ่งหลอดเองเนี้ย
ธนูโคตรกากอะเอ้ยเอ้ยยิงมันเอ้ยยิงมันแม่งเอ้ยยิงไม่โดน
อย่าตายนะอย่าตายนะเดี๋ยวนะกินแกงก่อน
โอ้เช็ดแค่เหลือเหลือหนึ่งแม่เจ้า ไอ้บ้าเอ้ย
อย่าตายนะอย่าตายอย่าตายอย่าตาย
เหลือเหลือหนึ่ง
ไม่ที่ไหนไม่ที่ไหนไม่ที่ไหน
อย่าหิวแป๊บนะฮะ
เดี๋ยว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 
เหลือเหลือหนึ่งครับผม
ตอนนี้กินแก๊สอย่างด่วนเลย
เฮ้ยคุณครูคุณไปดูข้างล่างฝั่งซ้ายดูครับ
โอ้โหมันตัดทางเราแล้วอ่ะ
What the fuck ตัดทาง ครับพระแสงเหรอครับผม
เก็บเก็บเก็บ lucky block มาให้ให้ให้หน่อย เดี๋ยวนะครับนะเสียงคลิปนี้มีเสียงรบกวนอะไรมากมายนะครับก็ช่างมันเถอะ
ใช่มีเสียงรบกวนมากเลยครับผม
ก็ช่างมันเถอะครับนะช่างแม่ง
ช่างมันได้ไงครับผม ช่างมันไม่ได้นะครับผม อ่ะผม
แข็งแกร่งเยี่ยมฟื้นฟูทันอันนี้ช่างมันเรากินแก้วก็ได้อือหือ
โอ้ย what the fuck
โอเคได้ทั้งหมดแล้ว
what the fuck อันนี้ครับผม
ว้าวเยี่ยม
เออเซิร์ฟ lag นะครับผม
แหลกอะไรไม่เออแหลกจริงด้วย
lag ผมเดินไปแล้วผมลิโอ้
เออเออหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอ้ my god
อะไรอ่ะ
ตกลงมาแล้วครับผม
เป็นไรเป็นไร เอาเร็วๆรีบมาแลกรีบมาจำรีบมาเอาของรีบมาเอาดาบรีบมาอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละ
เออครับผม
เอาดาบไปเอาดาบไป
ดาบ คุณเรียวครับคุณดูทางด้วยครับ
นี่เดี๋ยว
คุณดูทางด้วย
แป๊บนึง เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรวะไม่ลืม
โอ้โหมีการลืมด้วย
เอ้ยมานานแล้วอุ้ย มันตัดสัญญาณเราแล้ว มันไม่ให้เราไปบุกอย่างเดียวมันจะมาบุกเราอย่างเดียวเลย
อะไรครับ อือหือกินแกบแสบดากมากเลยครับตอนนี้
งั้นเราเปิด เปิดเปิดเขาเปิดแล้วคิดว่ากันโอเค เดี๋ยวจีจีโอเคได้เลยนี่ รองเท้าเหล็กนี้เอามาทำอะไรวะ
ฮะ
บูท บูทอะไรไม่รู้ว่ากูใส่กัน เอากัน knockback
แป๊บหนึ่งนะฮะ
โอเคเยี่ยม กัน knockback ด้วย เยี่ยมใจ นี่นะครับก็สอนวิธีการใช้ดาบของสกายและที่วอของเซิร์ฟเซซินนะครับตอนแรกคุณให้คุณตี ให้คุณตีดาบดาบทองไปก่อน
โอเค
ให้คุณตีดาบดาบทองไปก่อนนะครับแล้วค่อยตีดาบเหล็กนะครับนะ มันจะเป็น combo ที่สุโก้ไหนมากๆเลย
โอเคนะฮะ
นะครับ
ผมได้ทำการเออคุณมีธนูป่ะครับ
ธนูก็เนี่ยอยู่ในกล่องเต็มเลยเนี่ย
โอเคครับอุ้ยไม่กอดยิงมาแล้วเฮ้ยมันต่อทางมาครับผม
เฮ้ย อุ้ย ทำไมมันยิงแม่นจังวะ
เฮ้ยมันแม่นเกินไปแล้ว
นับถือโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นเกินไปแล้วไอ้บ้าเอ้ย
แคปแคปแคป
แม่นเกินไปไหนวะ
โหมันยิงจากข้างบนไงมันเลยแบบยิงง่ายไง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มันยิงไม่โดนมาเลย
นี่ผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมยิงโดนแล้ว
ทำไมมันไม่ตกอ่ะ
โอเค
เฮ้ยนี่ก่อนนี่ฟอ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 
ครับผม
หาหาหาเก็บ emerald มาถึงถึงสิบห้า
What
emerald แล้วก็แล้วก็แลกธนู
เก็บ emerald เหรอผมได้
ไอ้ทองออก
ผมได้ emerald อันเดียวครับผม
เฮ้ยมันมาแล้วปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้เกือบโดนอะ
คุณยิงโต้ไปก่อนแล้วผม ชิบหายแล้วครับผมกล่องเต็มนะครับ
ของเดียวเอาทองออกเอาทองออก หรือโดนแล้วโดนแล้ว
ยิงต่อไปนะฮะยิงต่อโต้ไปนะครับ โอ้โหคลิปนี้แม่งยาวครับกี่นาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ถึงเท่าไหร่หรอก
ทำการ อัดได้สิบห้านาทีแล้วครับผม
ไม่รู้ว่าเน็ตช้าเน็ตเร็วขนาดไหนก็ต้องลงมา
โอเคช้าเน็ตช้าเน็ตกากขนาดไหนต้องลงครับเบสบอล part ที่หนึ่งนะลงไปแล้วนะสำหรับใครชอบก็รบกวนกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปก่อนด้วยนะเดี๋ยว part ที่สองจะตามไปนะครับผม
นี่กูต้องลงทะเบียนใช่ไหมเนี่ยโอ้ยพอร์ต
อะไรครับผม
ทำไมเถอะ
ทำไมคุณ
เดี๋ยวค่อยอธิบายนะเฮ้ย
ทำไม ทำไมคุณลีโอไม่ใช้อันนั้นนะครับ
ไอ้หมดรู้ว่าทีมเรา ตอนตอนนี้ตอนนี้นะ บอกอย่างหนึ่งเลยว่า
ทำไมครับผม
ช่างมันเถอะลังไม ลังไมลังไมลังไมเดี๋ยวลังไมเดี๋ยวค่อยคุยกันลังไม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 ไม่ค่อยมาคุยกันโยโย่
เออ โอ้ผมยิงสอยมันโดนแล้วครับผม โอ้โดนอีกดอกแล้วครับ
ยิงธนูแม่นนี่ดิ จะเยี่ยม
โอ้ my god ยิงผมไม่โดนหรอกไอ้บ้าเอ้ยโอ้ my god ยิงโดนแล้วครับผม โอ้ผมปิวครับผมชิบหายแล้ว โอ้ my god
ไม่ เป็นไร เดี๋ยวขอเดี๋ยวผมขอแล้วเก็บขอไปเรียน
คุณครับเดี๋ยวผมทิ้ง emerald ลงไปอุ้ยลงมาทั้งตัวเลยครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ผมขอฝากของไว้กับคุณหน่อยนะครับผมกลัวตายครับผม
สี่ บอกแล้วอย่าไปพูด เลยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงกู
โอเคครับ เฮ้ย มันไม่มาแล้วครับมันอยู่ข้างบนครับผม
มันมาแล้วมันมามันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวกินแก้วก่อน
โอเคผมโดนแล้วครับผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
ตายไหม ถ้าตายรีบไปแลกของมา
เออมันตายยังครับผมผมยิงโดนอยู่นะแต่มันยังไม่ตายห่าเลยครับผม
มันยิงธนูขึ้นไม่ถึงเฮ้ยถึงแล้วถึงถึง
โอ้ชิตอูเลือดเหลือสองแม่เจ้า
ยิงเกินว่ะ
เลือดเหลือสอง
เออ มันยิงโดนวะ
โอเค
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมันยิงโดนด้วย มาที่ผ่านแล้วกูมาเกิดข้างบน
ผมไม่มีธนูไฟอะครับคุณลีโอครับ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเร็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 ว ขอเกาะอย่างด่วนเลย
เอ้ย
น่าจะแลกเกาะเอ้ยรู้แล้วการต่อไปเราจะทำยังไงดี
ด่านต่อไปทำไงครับผม
ตอนนี้ตอนตอน เออนะเดี๋ยวค่อยจะเดี๋ยวค่อยพูด เดี๋ยวผมขอแลกเกาะไป diamond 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 โอเค diamond แล้วเกาะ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  โอเค
โอเคครับผมได้เกาะครบชุดชุดแล้วครับเกาะครบชุดผมไม่มีธนูไฟเฮ้ยไม่กอดเข้ามาทางรามละทางเราแล้วครับผม ผมยิงต่อโต้ไปแล้วเข้ามา
เร็ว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 กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
เข้ามาทางข้างบนนะครับผม
เดี๋ยวขอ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 แลกแก้วก่อน
What the fuck ผมขอแอปเปิลทองด้วยนะครับผม คุณต้องส่งให้ผมนะแอปเปิลทองเนี่ย
โอเค จะส่งให้ยังไงแล้วก็ต้องมาเอาสิ
โอเค สำหรับ emerald เราก็มีเยอะแล้วครับเยอะโคตรๆครับตอนนี้
เคยเล่นกับคุณหนุ่ย
เดี๋ยวขอดูก่อน emerald เรามีเท่าไหร่นะ
เฮ้ยทำไมอันนี้ไม่ติดธาตุไฟวะ
สิบสามอันอีกสองอันครับ emerald ผมจะได้แลกธนูไฟได้แล้วครับผม อีกสองอันนะครับ
อยู่ในกล่องหนึ่งอันอยู่ในกล่องหนึ่งอัน
ฮะ ในกล่อง
อยู่ในกล่องหนึ่งอัน
ในกล่องไหนเหรอ
กล่องนั่นแหละ
ไม่มี อ๋อเจอแล้ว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 สิบสี่อีกอันเดียวครับผม
มี
โอเคแลกธนูได้แล้วครับผม
ตอนนี้เก็บ lucky block ด่วนๆเลย
เฮ้ย แลกมาผิดอันนะผมชิบหายแล้ว
เอาหาเอ้ยเหี้ย
แลกอันธนูอันแรกมาครับผม ชิบหายแล้วครับผม
หาเอ้ยเก็บมาเก็บมาเก็บมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ สิบสามอันแล้วครับผม
อืมไม่ของ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ตัวมาก
คุณลีโอครับก่อนเขาเขามายังครับ ผม
โอเค
เฮ้ยผมเห็นชื่อเขาแล้วครับผมเห็นชื่อเขาแล้วเขามาแล้วครับอู้เซิร์ฟ
ได้ดาบแล้ว
lag ครับผมไอ้บ้าเอ้ยเซิร์ฟ lag
โอ้ยห่าเอ้ยอย่าเพิ่งมาแหลกตอนนี้เดี๋ยวเอ้ยมาแล้วมาแล้วชิบหายไม่มีธนู ไงอะ ไงอะไงอะ
มันมาทางเดียวกับสองคนเลยครับคุณลีโอครับ
เฮ้ยมันบุกมามันบุกมาเฮ้ย
โอ้ my god ธนูไฟ
บวก เออมันอุ้ยมัน
มันโหดจังวะครับผม
เออใช่
โหดไปไหนวะ เฮ้ยมันมาแล้วครับ
ให้บุกมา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  เตรียมบวกเตรียมบวก
มาแล้วครับ มันมาแล้วครับคุณลีโออยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนครับคุณลีโอครับ
เฮ้ยมันจะขุดลงไปมันจะขุดลงไปรู้แล้วมันจะขุดลงไป
เฮ้ยระเบิดครับผม โอ้ my god
โอ้โห ไอ้ยี่คุมเตียง
โอ้ระเบิด
ไอ้ที่กู คุมเตียงไว้หายหมดเลยชิบหาย
คุณ เฮ้ยคุณลีโอครับตอนนี้เราแพ้อู้ my goodness
ไม่เลย
ผมเดทแน่เลยครับผม
เออไม่ทัน
โอ้ my god ผมตายแล้ว
มันยิงธนูเร็วเกินอ่ะ เอา
อ้าวครับอะไรครับผม มันเกิดอะไรขึ้น บึ้มแล้ว
แพ้
บึ้ม โอ
แพ้แล้วอ่ะ
้ชิต โอ้นะฮะ
แพ้แล้ว
เราได้ทำการแพ้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเบสบอลนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยแก้ตัวใหม่ก็ได้
เราก็ทำการสามัคคีแล้วเฮ้ยคุณลีโอครับผมลืมถ่ายปกคลิปเลยไอ้บ้า มานี่ครับมานี่
เรามาถ่ายตรงนี้แหละ
มานี่มานี่มานี่
เราถ่ายตรงนี้แหละ
เออเอาถ่ายเอาปกคลิปหน่อย อ่ะ โอเคอู้ธนูเต็มตัว
โดนยิงเยอะใช่ไหมโอ้โห
ธนูเต็มตัว
แบบแบบ
คุณนึกว่าเป็นเม่นนะครับ
ผ่านศึกหนักแน่
คุณนึกว่าเป็นเม่นนะไอ้สัส โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ